เลย เดี๋ยวไปดูตัวจริงด้านในนะลูก ส่วนในน้ำจะเป็นหงส์ดำนะครับคอยาวๆครับแยกให้ออกแล้วครับคอยาวๆปากแดงๆหงส์ดำนอกนั้นเป็นห่านแคนาดา ต่อไปสถานีแรกของเราสถานีหมีก็มีหมากับหมีควาย นักท่องเที่ยวจะลงชมหมีก็เชิญครับให้อาหารหมีถ่ายรูปกับหมีเชิญสถานีแรกนะครับ แล้วก็เดินไปที่
สวัสดี
ตัวอะไรคะ
สวัสดี
มันมันลงน้ำได้นะ
โอ้ดูตัวนั้นสิดูตัวนั้นสิ
หนูยืนอ่ะ
โอ้ใกล้ใกล้ใกล้มากเลย
โอ้มันหายใจแรงนะฟ้าใส
อืม เอาใส่มายืนตรงนี้แล้วลูกนะแม่ถ่ายรูปให้
ฮัลโหล
ฟ้าใส
อืม
ฟ้าใสหันหน้ามาหาแม่ ทำอย่างนี้สิ
เออ มันมองหน้าด้วย โอ้ ตอนนั้นเหมือนผู้หญิง มันมองหน้าด้วย ไดโนเสาร์
ต่อไปซ้ายมือครับซ้ายมือจะเป็นนกฟลามิงโก้คาเมเลียนนะครับสีชมพูแล้วก็สีขาวสีขาวจะเป็นฟลามิงโก้ใหญ่เรียนให้ทราบนกประเภทนี้ยืนขาเดียวครับนักท่องเที่ยวครับ น่าชมมากฟลามิงโก้นกสวยงาม สีขาวฟลามิงโก้
เดี๋ยวมันเดินมา อืม
มันทำอะไรอ่ะ มันกลัว มันแมวมันเป็นแมวเหรอ มันมันไม่ใช่แมว
อ๋อ
ถ่ายตัวก่อนตัวเห็นตัวนั้นฟ้าใสอย่าเพิ่ง
ไป